สำหรับ iOS18 นะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่
รูปภาพ
แอปพลิเคชันรูปภาพนี่แหละครับ หรือ Photo เปลี่ยนแปลงแบบว่า1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาที่ใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง Voice Over นะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตมีความเป็นส่วนตัวของผมนะครับ จะใช้ฟีเจอร์นี้ตึกตึกตึก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เปิดม่านหน้าจอขึ้นมานะครับผมให้หน้าจอมืดนะครับ แล้วผมอยู่ที่
ปฏิรูปภาพ
แอปพลิเคชัน
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Photo หรือรูปภาพนะครับ ก็เพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over ตามมาครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปั๊บ
รูปภาพ รูปภาพ 91 รายการ
พอเข้ามาแล้วก็เข้าใครเข้าครั้งแรกก็อาจจะมีคำอธิบายแล้วคุณก็กดดำเนินการต่อมานะครับ แต่ว่าผมเข้ามาแล้วผมสำรวจโดยเบื้องต้นนะครับซ้ายมือบนสุดที่คุณปัดซ้ายมาสุดเลย
รูปภาพ 91 รายการ
เขาจะบอกว่ารูปภาพและวิดีโอภาพถ่ายเซลฟี่นู่นนี่นั่นรวมกันทั้งหมดแล้ว มีทั้งหมดกี่ จำนวนเท่าไหร่นะครับผมก็ วิดีโอรูปภาพรวมกัน 91 ของผมเป็นต้นนะครับ เราปัดขวามา
ปุ่ม
ปุ่ม
ค้นหา ปุ่ม
ค้นหา
โปรไฟล์ ปุ่ม
บางคนก็อาจจะไม่มีปุ่มนี้เนาะน่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ผมป่ะเนี่ยค้นหา
ค้นหาปุ่ม ค้นหาปุ่ม โปรไฟล์ ปุ่ม
โปรไฟล์
โปรไฟล์ ภาพ โปรไฟล์ โปรไฟล์รูปภาพ
เนี่ย
วันที่ กำหนดเอง ไม่มีคำแนะนำภาพพื้นหลัง
จริงๆมันจะเป็น
รูปภาพปุ่ม ค้นหา โปรไฟล์ ปุ่ม
เลือกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ของผมมันยังเป็นตัวคล้ายๆตัว GM มันอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆ 100% เนาะ ความรู้นี้ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับคุณเอกลักษณ์พรหมชาตินะครับหรือพี่เอกของเราก็บอกว่าพี่ลงตรงนี้นะครับสามารถไปกำหนดค่าและจัดเรียงได้ เหรอ มันดีอย่างนั้นเลยเหรอครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราปัดขวามาเรื่อยๆเนี่ย
โปรไฟล์ รูปภาพรูปแถบเลื่อนแนวตั้ง 6 หน้า 0%รูปรูป
นะ คือปัดขวามา
รูปภาพ รูปภาพรูปรูปภาพรูปรูปภาพวิดีโอ
อะไรก็ไม่รู้รูปภาพรูปภาพรูปภาพ
วันที่ การแจ้งเตือน
เนี่ย โอ้มีการแจ้งเตือนด้วย
วันต่างๆไปข้างหน้า ปุ่มหัวข้อวันที่
วันต่างๆด้วย
25 กุมภาพันธ์
คือถ้าเราปัดไปเรื่อยๆมีทั้งวันมีทั้งรายการโปรดมีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยครับ
วันที่ 2 มกราคม 2500
โอ้มีเป็นวันท่องวันที่ซึ่ง ปกติ ที่เราเคยบอกกันไปก็คือ แนะนำว่าจะมีแท็บอยู่ด้านล่างในแอปรูปภาพตั้งแต่ซ้ายมาขวา
วันที่ 25 กุมภาพันธ์วันที่
อ้าว
2 มกราคมวันที่
ไหนแท็บ
1 มกราคม 2
เอาทำไมเป็นวันที่หมดเลยอ่ะ ไม่มีแท็บเลยแล้วถ้าปัดไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นคำแนะนำเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เขาไม่มีเป็นแท็บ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 แบบนี้อีกแล้วไม่มีอัลบั้มแท็บไม่มีนู่นนี่นั่นแท็บอีกแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากจะ ใช้ให้กลับมาเหมือนเดิม พี่เอกบอกว่า ไปกำหนดค่าและจัดเรียงครับโดย เรามี2ทางเลือกให้คุณเลือกนะครับอย่างแรกเลยครับ4นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอตึง
แถบเลื่อนแนวตั้ง 6 หน้า 5% สามารถปรับได้
เจอแถบเลื่อนแนวตั้งแบบนี้แล้ว
ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือลง
พอ4นิ้วแตะครึ่งล่างมันจะอยู่ที่คำว่าแถบเลื่อนแนวตั้งให้1นิ้วปัดซ้ายมาทีนึง
กำหนดเองและเรียงใหม่ ปุ่ม
จะเจอปุ่มนี้เลยครับกำหนดเองและเรียงใหม่ แต่สมมุติว่าผมไม่ถนัดวิธีนี้ไม่ถนัด4นิ้ว1นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอครับ
อินสตาแกรมอัลบั้ม0
อ้าวนี่มีอัลบั้มแล้วด้วยคราวนี้มีอัลบั้มโผล่มา ให้นะครับ ให้ใช้ การแตะด้านขอบข้างหน้าจอด้านขวาสุดที่แถบเลื่อนแนวตั้งคุณจะ ขอบด้านขอบขวาด้านบนบนหน่อยตรงกลางหรือข้างล่างแล้วแต่หรือตรงปุ่ม power ก็ได้เอาปุ่ม power เป็นเกณฑ์แล้วลูบนิ้วมา นิดนึงที่ขอบข้างขวามือตัวเครื่องหน้าจอ iPhone บนหน้าจอปุ๊บ
แถบเลื่อนแนวตั้ง
ให้เขา
6 หน้า
เนี่ย
98% สามารถปรับได้
ให้เขาบอกว่าแถบเลื่อนแนวตั้งแบบนี้ครับคือคุณแตะใต้ปุ่ม power ก็ได้แล้วลูบนิ้วเข้ามาจนเจอ
แถบเลื่อนแนวตั้ง 6 หน้า
เนี่ย
90
เจอแล้วให้1นิ้วปัดซ้าย1ที
กำหนดเองและเรียงใหม่ ปุ่ม
นี่คือวิธีการที่2นะครับเจอปุ่มนี้กำหนดเองและเรียงใหม่ให้1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
รีเซ็ตปุ่ม
จะมีปุ่มที่คุณจะเจอปุ่มแรกคือปุ่ม Reset นะครับ ถ้าคุณไปเลือกเอาอันนู้นออกเอาอันนี้เข้าอันนี้เรียงบนเรียงล่างตามใจชอบที่ตัวเองต้องการแล้วและรู้สึกว่าอยากกลับไปเป็นค่าที่ Apple จัดเรียงให้ตั้งแต่ตอนอัปเดต iOS 18 ก็อยู่ที่เข้ามาตรงนี้กำหนดเองและเรียงใหม่และจะอยู่ที่ปุ่ม
รีเซ็ตปุ่ม
คุณเพียง1นิ้วแตะ2ครั้งตึกๆทุกอย่างจะกลับไปเป็นตอนที่คุณอัปเดตเป็น
รีเซ็ต
iOS 18 ที่แอปรูปภาพจะมีการจัดเรียงและกำหนดมาแบบที่ Apple เรียงให้คือมีทั้งหมดเลย แล้วเราจะไปเอาออกยังไงครับปัดขวามา
ปิดปุ่ม
ปิดครับเดี๋ยวอันนี้ทำเสร็จแล้วค่อยปิดนะอย่าพึ่งนะปัดขวามาครับ
กำหนดเองและเรียงใหม่
อันนี้เป็นหัวข้อปัดขวาครับ
เรียงคอลเลกชันใหม่หรือซ่อนคอลเลกชันเพื่อปรับแต่งมุมมองของคุณ
อันนี้เป็นคำอธิบายนะครับปัดขวามาครับ
เลือกอยู่วันต่างๆ
นี่แหละครับ ต่อเขาจะมีเลือกอยู่ไว้ทั้งหมดเลยแต่ คราวนี้อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะเอาอันไหนไม่เอาอันไหน พอเราปัดขวามาจนเจอตัวแรกนี่
เรียงเลือกอยู่วันต่างๆ
สรุปผมจะแนะนำไงดีเอาเป็นแบบว่าถ้าสไตล์ของพี่เอกแนะนำก็จะเป็นแบบหนึ่งจะเป็นหมอผมแนะนำก็จะเป็นแบบหนึ่งดังนั้น เอาออกตามที่คุณคิดว่าคุณสะดวกใจแต่วันนี้มาตามสไตล์ผมกันนะครับ อย่างผมเจอตัวนี้
เรียงเลือกอยู่วันต่างๆ
เลือกอยู่วันต่างๆผม1นิ้วแตะ2ครั้งเอาออก
วันต่างๆ
เขาจะพูดว่าวันต่างๆไม่มีคำว่าเลือกอยู่แล้วปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ตรงนี้เราสามารถจัดเรียงได้
แต่สองครั้งค้างไว้รอจนเสียงตอบกลับดังขึ้นแล้วลากเพื่อจัดเรียงใหม่
ตรงนี้เขาจะให้เรา1นิ้วแตะ2ครั้งค้างแล้วก็ลากขึ้นลากลงในการเรียงนะครับแต่ว่าเรายังไม่แนะนำกันตอนนี้เนาะแต่ถ้าใครอยากเรียงลองโทรเข้าบริการหมอคอมนะครับเราเปิดสายจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงกดหมายเลขหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา1414โทรติดปุ๊บ for English with Page 1กด9และกด1ทันทีเลยนะครับผม ก็จะคุยกับผมจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงบริการหมอคอม1414 Plus นะครับปัดขวามาครับ
เลือกอยู่ผู้คน
เนี่ยครับ สามารถที่ใครจัดเรียงแบบผู้คนมีตัวเองมีเพื่อนคนนี้คนนั้นเขาก็จะเลือกไว้แบบผู้คน แต่ว่าเมื่อมันมีหมวดหมู่เยอะๆเอาออกไปซับเอาออกไปครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
ผู้คน
เอาออกไปแล้วปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวามาครับ
เลือกอยู่คอลเลกชันที่ปักหมุด
เนี่ยครับเลือกอยู่คอลเลกชันที่ปักหมุดโอ้โหมันโชว์หลายอย่างเหลือเกิน1นิ้วแตะ2ครั้งเอาออกไปครับ
คอลเลกชันที่ปักหมุด
ปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวามาอีก
เลือกอยู่ความทรงจำ
เนี่ยความทรงจำก็เขาสามารถเตือนความทรงจำขึ้นมาได้ถ้าเราไม่ต้องการให้มันอยู่ตรงในหน้าแรกของแอปรูปภาพเนี่ยก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้เอาออกไป
ความทรงจำ
ปัดขวามาอีก
เรียงใหม่ปุ่ม
ขวามาอีก
เลือกอยู่ทริป
ทริปเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะไม่เอาถ้าคุณอยากได้ก็ปัดขวาเลยไปแต่ถ้าผม1นิ้วแตะ2ครั้งให้เอาออก
ทริป
ปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวามา
เลือกอยู่รูปภาพแนะนำ
เนี่ยเขาจะแนะนำทำไม เอาออกไปซับครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
รูปภาพแนะนำ
ปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวามาครับ
เลือกอยู่ประเภทสื่อ
นี่อันเนี้ยของถ้าคุณไม่เอาคุณ1นิ้วแตะ2ครั้ง
ประเภทสื่อ
ประเภทสื่อก็จะถูกออกไปแต่ประเภทสื่อเนี่ยจะแยกประเภทนะครับว่าเป็นรูปภาพที่เราแคปไว้วิดีโอภาพเซลฟี่ อย่างเงี้ยคือเขาแยกประเภทให้เราประเภทสื่อแต่ผมชอบผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งเอากลับคืนมาดีกว่า
เลือกอยู่ประเภทสื่อ
แต่ถ้าใครไม่ต้องการเอาออกได้เลยนะปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวามาครับ
เลือกอยู่รายการอื่น
นะรายการอื่นอันนี้เดี๋ยวจะมีอันนี้รายการอื่นมันหลายอย่างเลยครับรวมถึงที่เพิ่งลบล่าสุดก็อยู่ในนี้ด้วยตอนนี้ผมยังไม่เอาแล้วกันผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งเอาออกไป
รายการอื่น
แต่ว่าถ้าคนยังจะไปกู้คืนรูปภาพขึ้นมาตัวนี้ต้องเอาไว้นะครับ ปัดขวามาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวามาครับ
เลือกอยู่อัลบั้ม
อันเนี้ยถ้าใครไปเผลอ1นิ้วแตะ2ครั้ง
อัลบั้ม
โอ้โหไปเอาอัลบั้มออกทำไมอัลบั้มเนี่ยสำคัญครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเข้า K Plus SCB นู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับคุณจะต้องเลือกไว้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เลือกอยู่อัลบั้ม
อัลบั้มเลือกอยู่นะครับดังนั้นเขาเลือกอยู่อยู่แล้วถ้าเขาเลือกอยู่อยู่แล้วปัดขวาเลยไปได้เลยครับให้เขาพูดว่าอย่างเงี้ย
เรียงเลือกอยู่อัลบั้ม
ถ้าเขาเลือกอยู่อัลบั้มอย่าไปทำอะไรนะครับปัดขวาเลย
เรียงใหม่ปุ่ม
ขวาเลยอีก
เลือกอยู่อัลบั้มที่แชร์
อัลบั้มที่แชร์ถ้าคุณมีการแชร์กับคนในครอบครัวหรือ Family ไว้นะครับผมหรือกับเพื่อนไว้ก็สามารถที่จะ เลือกตรงนี้ไว้แต่ถ้าผมเองไม่ได้แชร์กับคนในครอบครัวผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งเอาออกไป
อัลบั้มที่แชร์
เอาออกไปแล้วปัดขวาครับ
เรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวาครับ
เลือกอยู่คำแนะนำภาพพื้นหลัง
มีแนะนำภาพพื้นหลังวอลเปเปอร์ด้วยเอาออกไป1นิ้วแตะ2ครั้งเอาออกไป
คำแนะนำภาพพื้นหลัง
น่าจะหมดแล้วนะปัดขวาครับ
เรียงใหม่ปุ่มเรียงใหม่ปุ่ม
ปัดขวาครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อ
แต่สองครั้งค้างไว้รอจนเสียงตอบกลับดังขึ้นแล้วลากเพื่อจัดเรียงใหม่
เรา เลือกได้ทั้งหมดแล้วก็ปัดซ้ายมาจนเจอปุ่ม
กับพลังงาน
เนี่ย
ปิดปุ่ม
ปิดอยู่ใต้แบตเตอรี่นะครับผมแตะไปที่
พลังกำลังบันทึกนะ
เนี่ย
ห้ามรบกวนภาพ
พลังงานแบต เนี่ยครับ
ปิดปุ่ม
หาปุ่มปิดปัดซ้ายมาเรื่อยๆก็ได้ครับเจอปิดแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งปิดเลยครับ คราวนี้นะครับ
รูปภาพ 91 รายการ
เนี่ยรูปภาพ 91 รายการ
ปุ่ม ค้นหา โปรไฟล์ รูปภาพ วันที่ 5 ธันวาคม 2558 เวลา
คือเขาก็จะเรียงตั้งแต่รูปถ้าเราอยู่ด้านบนสุดแล้วปัดขวามาเขาก็จะเรียงรูปภาพจาก แรกสุดลงมาจนถึงภาพใหม่สุดเลยนะครับแล้วอัลบั้มต่างๆประเภทสื่อที่อย่างผมเลือกไว้2อย่าง จะดูจากตรงไหน ผมสาธิตโดยการใช้ iPhone ที่มีปุ่ม Home นะครับก็แตะที่ปุ่ม Home และลูบนิ้วขึ้นไปแต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ที่ไม่ได้มีปุ่ม Home นะครับแตะตรงขอบล่างหน้าจอและลูบนิ้วขึ้นไปนิดนึง
วิดีโอบันทึกหน้าจอ 1 รายการ
เนี่ยครับ
ปุ่ม
ของคุณจะเจออัลบั้มเลยนะครับถ้าคุณเลือกไว้แต่อัลบั้มแต่ของผมเลือกประเภทสื่อไว้เนี่ยผมก็จะเจอประเภทสื่อเลยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเนี่ยแตะที่ขอบล่างหน้าจอแล้วลูบขึ้นนิดนึงหรือใครที่มีปุ่ม Home แตะที่ปุ่ม Home แล้วลูบขึ้นนิดนึง
เซลฟี่ 20 รายการ
นะครับ
ปุ่ม
ก็จะเจอ รายการที่คุณเลือกไว้อย่างผมเลือกประเภทสื่อกับเลือกอัลบั้มไว้อย่างผมต้องการเป็น ลองปัดซ้ายไปที่ดูหัวข้อประเภทสื่อก่อนดีกว่า
วิดีโอ ประเภทสื่อ
นี่ครับ
ไปข้างหน้าปุ่ม
นี่ครับ
หัวข้อ
ประเภทสื่อไปข้างหน้าเนี่ยครับตรงหัวข้อนี้เราสามารถกดเข้าไปแล้วมันก็ขยายประเภทสื่อได้ถ้าประเภทสื่อมีเยอะแต่ถ้าประเภทสื่อไม่เยอะอย่างผมเนี่ยผมปัดขวามาก็จะเป็น
วิดีโอ 1 รายการ ปุ่ม
แยกวิดีโอว่าอันนี้เป็นหมวดหมู่วิดีโอ
เซลฟี่ 20 รายการปุ่ม
ปัดขวามาเซลฟี่
วิดีโอบันทึกหน้าจอ 1 รายการปุ่ม
ขวามาเรื่อยๆเนี่ยวิดีโอบันทึกหน้าจอ
อัลบั้ม ไปข้างหน้า ปุ่มหัวข้อ
นี่ครับผมมีประเภทสื่ออยู่3ก็มีเท่านั้นนะครับแล้วผมปัดขวามาก็อัลบั้ม ถ้าใครมีอัลบั้มเยอะคุณสามารถ1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้ได้นะครับเขาก็โชว์ทุกอัลบั้มแต่เขาจะโชว์ประมาณ10กว่าอัลบั้มอยู่แล้วเราไม่ต้องเข้าไปก็ได้ถ้าใครอัลบั้มน้อยนะครับเราก็ปัดขวามา
อินสตาแกรม อัลบั้ม 0ส่วนประกอบ
นี่ครับ
ปุ่ม
ปัดขวามา
ไลน์ คาเมรา อัลบั้ม 0ส่วน
นี่ครับปัดขวามา
K Mobile Banking Plus อัลบั้ม 0 ส่วน
อันเนี้ยมันเป็นอัลบั้มเก่าตอนนี้มันต้องเป็น K plus นะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมสาธิตแต่ของเพื่อนเพื่อนจะเป็น K plus SCB อย่างเงี้ย
กำหนดเองและเรียงใหม่ ปุ่ม
ของผมมีอัลบั้มแค่3ก็จะโชว์ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับผมเพื่อนๆก็จะเจอในส่วนของ K plus SCB แต่ถ้าคุณมีอัลบั้มเยอะอย่าลืมนะครับคุณปัดซ้ายกลับมาที่
เค ไลน์อินสตาแกรม อัลบั้ม ไปข้างหน้า ปุ่มหัวข้อ
อัลบั้มไปข้างหน้าเนี่ยนะครับหัวข้อ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปแล้วคุณก็สามารถดูได้ทุกอัลบั้มในหมวดนี้เลยแล้วก็ใช้งานกันตามปกติเลยนะครับอย่าลืมเราอยู่ที่ปุ่ม
อินไลน์เคโมกำหนดเองและเรียงใหม่ ปุ่ม
กำหนดเองและเรียงใหม่เนี่ยเข้าไปจัดการประเภทที่อยากให้โชว์ซึ่งเขาจะโชว์ประมาณครึ่งล่างหน้าจอเนี่ยโดยการที่จะมาประเภทมาในส่วนของอัลบั้มมาในส่วนของอะไรที่คุณเลือกไว้เนี่ยแต่ที่ขอบล่างหน้าจอแล้วลูบนิ้วขึ้นมานิดนึง
กำเค Mobile Banking Plus อัลบั้ม
เนี่ยก็จะเจออัลบั้มของคุณง่ายขึ้นนะครับนี่ก็เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันกับบริการหมอคอม1414
0 ส่วน
Plus นะครับผมอย่างไรก็ตามมาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันกับ1414 Plus บริการหมอคอมเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับใครที่ ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราโดยเฉพาะผู้พิการทางสายตาสมัครสมาชิกได้ฟรีนะครับแต่ถ้าใครมีเพื่อนและครอบครัวเดี๋ยวขออนุญาตโฮมออกมาก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กำหนดเองโฮม ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ตอนนี้ก็หน้าจอกลับมาสว่างอีกแล้วหนึ่งนะครับเพราะว่าผมต้องมีการมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงเนาะอันนี้เราใช้3นิ้วแตะ3ครั้งตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
ม่านหน้าจอก็เปิดใช้อยู่แล้วก็อย่างเงี้ย
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่หน้าจอสว่างเนาะแต่ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่หน้าจอมืด สำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะงงช่วงแรกแต่ว่าฟังไว้ว่าม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่แสดงว่ามืดม่านหน้าจอปิดใช้อยู่แสดงว่าสว่าง ทบทวนดีๆนะเพราะหลายคนอาจจะสับสนได้ยังไงขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทางพี่เอกลักษณ์แล้วก็ได้ข้อมูลมาจาก iMod ด้วยกับความรู้ที่นำมาฝากกันครั้งนี้ขอบคุณ ทุกท่านด้วยที่ติดตามความรู้จากบริการหมอคอม1414 Plus ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมโทรมาปรึกษากันได้นะครับที่1414สายด่วนข่าวสารความรู้กับบริการหมอคอมและก็ทุกๆบริการมีให้คุณยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ